A really big fucking hole coming right up.
สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผม Ubiverse กลับมาหาทุกคนอีกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ เมษาปีนี้สะใจกันไหมฮะ ออกไปข้างนอกก็ร้อนนะฮะ เห็นบิลค่าไฟมานี่หนาวขึ้นมาทันที อยากจะร้องไห้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ชีวิตมันก็ต้องมีความหวังจริงไหมฮะ ยิ่งเข้าเดือนพฤษภานะครับ โอ้โห เดือดจัดๆอย่างแน่นอนนะฮะ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ ตอนแรกเราก็นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราก็จะวนเวียนกับมือสังหารทีมสายรุ้ง Far Cry แล้วก็ Splinter Cell เนี่ย มันยังขาดเกมอะไรอยู่นะ แล้วก็อ๋อ เราแทบจะไม่เคยพูดถึง The Division กันเลยนี่หว่า เพราะฉะนั้นครับ อี พี นี้นะฮะ เราจะไปบุกนิวยอร์กกันนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องย่อของตัวเกมนะครับ ร้อนๆแบบนี้เนี่ย เราจะมาเล่าเรื่องราวของฝ่ายศัตรูที่เป็นตัวเดือด คนไฟลุกก็คือพวก Cleaner กันดีกว่าครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เรามาแวะทำความรู้จักเนื้อเรื่อง The Division แบบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันสักหน่อยนะครับ เผื่อมีคนที่ยังไม่เคยติดตามมาก่อนว่า The Division มันเกี่ยวกับอะไรนะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือเรื่องราวหน่วยเอเจนต์พิทักษ์พลเมืองครับ แต่ชนวนที่ทำให้พวกเอเจนต์ออกปฏิบัติการแล้วก็ยังเป็นหัวใจสำคัญของเนื้อเรื่องมาจนถึงตอนนี้ก็คือ พิษสีเขียวนั่นเองครับ พิษสีเขียวหรือก็คือ Green Poison นะครับถ้าจะให้พูดถึงลักษณะของมันก็คร่าวๆนะครับ ไอพิษสีเขียวเนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสธรรมดานะครับ แต่ว่ามันคือซูเปอร์ไวรัสที่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมนะครับ โดยใช้โรคฝีดาษมาเป็นตัวยืนพื้นนั่นเองครับ และผลที่ได้ก็คือไวรัสที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากด้วยครับ มีประชากรเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่มีภูมิต้านทาน ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดโดนเชื้อนี้เข้าไปก็เกมครับ ตายเป็นใบไม้ร่วงเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยังไม่มีวัคซีนหรือว่ายารักษาได้นั่นเองครับ พอได้ยินคำว่าตัดต่อพันธุกรรมนะครับ แน่นอนครับว่าไอซูเปอร์ไวรัสตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ มันต้องมีใครสักคนสร้างมันขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์บางอย่างจริงไหมครับ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเราขออุบเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังเนื้อเรื่องเกม Division เลยเนี่ย พิมพ์เข้ามาเลยครับ พิมพ์เข้ามาพิมพ์บอกเราเข้ามาครับ กลับมาที่การเปิดตัวของไวรัสตัวนี้กันนะครับ คุณผู้ฟังรู้จัก Black Friday กันไหมครับ ที่ประเทศหลายประเทศทางตะวันตกนะครับ เขาจะเอาของเนี่ยมาลดราคากันแบบแทบจะให้ฟรีแล้วนะครับ วัน Black Friday เนี่ยก็เลยเป็นวันที่คนออกไปช้อปปิ้งกระจายกันนั่นเองครับ และถ้ามันจะมีวันไหนที่น่าปล่อยไวรัสเนี่ย มันก็ต้องเป็นวันนี้นี่แหละฮะ และพาหะที่ยอดเยี่ยมก็คือธนบัตรที่คนใช้จับจ่ายกันเนี่ยแหละครับ มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อพิษสีเขียวหรือก็คือ dollar flu ไงล่ะครับ การระเบิดของซูเปอร์ไวรัสครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่นิวยอร์กครับ มันรุนแรงถึงขนาดเนี่ยรัฐบาลก็ทำตัวไม่ถูกว่าจะรับมือกับมันยังไงนะครับ ระบบสาธารณสุขล้มเหลวครับ เตียงคนไข้ก็ขาดหนักมาก แล้วในที่สุดนะครับ ระเบียบสังคมก็ต้องล่มสลายลงไปฮะ ที่เล่าเกริ่นไปทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อให้เราจะได้มารู้จักกับนายคนนี้ครับ เขาชื่อว่า Joe Ferro หรือจะเรียกว่าบิดาแห่งเหล่า Cleaners ก็ว่าได้ครับ แต่ว่าก่อนที่แกจะกลายมาเป็นหัวหน้าแก๊งมนุษย์โรคจิต ชอบย่างสดคนนะครับ แกก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับพวกเราๆเนี่ยแหละครับ ก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายสุขาภิบาลครับ อยู่กับเมียในแมนฮัตตันนะฮะ ชอบโทรศัพท์ไปคุยกับรายการวิทยุบ่อยๆ แต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าพิษสีเขียวเนี่ยมันพลิกโฉมหน้าของโลก คนหลายล้านชีวิตนะครับได้รับผลกระทบนะครับ Joe Ferro เองเนี่ยก็ไม่รอดครับ คือเมียแกเนี่ยกลายเป็นเหยื่อคนแรกๆเลยที่โดนไอ้ไวรัสโหดเนี่ยมันเอาชีวิตไปนะครับ เสียใจเนี่ยมันก็เสียใจมากอยู่แล้วนะฮะ แต่ที่รู้สึกพอๆกันก็คือ แกโกรธที่รัฐบาลมันไม่ได้เรื่องครับผม จนในที่สุดแกก็คิดว่าถ้าพวกองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่มีอำนาจเนี่ยมันไม่ได้เรื่องขนาดนี้ มา เดี๋ยวลุยเอง แผนของเขานะครับก็เรียบง่ายนะครับไม่ซับซ้อน มันเป็นไวรัสใช่ไหมครับ วิธีจะทำลายมันก็ต้องใช้ไฟเผาสิครับ แม่นี่แหละฮะได้ผลที่สุดครับ และหลังจากนิวยอร์กล่มสลายไปแล้วนะครับ โจก็เลยเป็นคนที่ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกของคนงานด้านสาธารณสุขนะครับ ซึ่งต่างก็โดนผลกระทบจากพิษสีเขียว มาเดินทัพใต้ธงที่ชื่อว่า Cleaners หรือก็คือผู้ที่ใช้ไฟคอยชำระล้างเจ้าไวรัสตัวร้ายนี้นั่นเองครับ อุดมการณ์ของกลุ่ม Cleaner นะครับ สรุปได้ในประโยคเดียวเลยครับ คนติดเชื้อก็คือคนที่ตายแล้วครับ ถ้าพวกเขาเจอผู้ติดเชื้อคนไหน เผาสิครับรออะไรฮะ แม้แต่คนที่ไม่ป่วยนะครับ แต่ถ้าพวก Cleaner ดูท่าทางแล้วสงสัยนะครับ ก็ไม่รอดจากการถูกย่างสดอยู่ดีครับ ตัวของโจนะครับก็ดูเหมือนจะรู้ๆแหละครับว่าไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ยมันวิบัติระดับเดียวกับเนื้อหาในหนังสือเรียนของบางประเทศเลยนะครับ แต่ยังไงเขาก็ยังเชื่อว่าฉันกับพวกเนี่ยทำสิ่งที่จำเป็นอยู่นะครับ เนี่ยถ้าไม่มีพวกเราคอยเอาไฟล้างเมืองป่านนี้เชื้อมันไปไหนตอนไหนแล้ว ประมาณว่ายอมทำสิ่งที่คนอื่นมองว่าชั่วร้ายนะครับ เพื่อความดีอันยิ่งใหญ่กว่าแหมคนดีนี่มันคนดีจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าขอพูดเพื่อความแฟร์กับพี่โจหน่อยนะครับ คือพี่แกเนี่ยไม่ได้อยากให้ไอพิษเนี่ยมันกระจายออกไปจากนิวยอร์ก ก็เพราะแกห่วงหลานสาวแกที่อาศัยอยู่นอกเมืองนะครับ อารมณ์แบบว่าคนรักครอบครัวเนี่ยแหละครับ เสียเมียไปแล้วนะครับ จะมาเสียหลานอีกมันก็คงจะหนักเกินไป แต่วิธีการของแกมันก็นะ แหมสงสัยกินไข่ต้มครึ่งซีกน้อยไปนิดนะครับ ส่วนลักษณะการปฏิบัติงานของ Cleaner นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือโจแกจะไปเลือกไซต์ก่อสร้างตรงมิดทาวน์เป็นฐานบัญชาการใหญ่ของ Cleaner ครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็ยังเป็นฐานบัญชาการธรรมดาธรรมดาแหละครับ ดูแล้วก็คล้ายๆห้างร้าง แต่ว่าต่อมามันก็มีการต่อเติมนะครับ จนกลายเป็นโรงงานผลิตสารนาปาล์มที่ใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ ซึ่งนาปาล์มพวกนี้นะครับก็คือเชื้อไฟที่เอาไปใช้กับอาวุธของพวก Cleaner นั่นเองครับ พอพูดถึงอาวุธนะครับ ของที่กลายเป็นลายเซ็นของพวก Cleaner เลยก็คือปืนพ่นไฟประดิษฐ์ พร้อมกระเป๋าบรรจุสารนาปาล์มอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งมันก็ดันกลายเป็นจุดอ่อนของพวก Cleaner ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอศัตรูยิงแม่นๆเนี่ย โดนกระเป๋าเข้าไปเนี่ย เตรียมเป็น Ghost Rider กันได้เลยครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ พวก Cleaner เนี่ยมันก็ยังมีทั้งขวานไฟ ระเบิดไฟ หรือว่าอาวุธปืนทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลจู่โจมนะครับ สไนเปอร์ ปืนลูกซองด้วย ส่วนยูนิฟอร์มของพวกนี้นะครับ จะชอบใส่เป็นชุดป้องกันสารเคมีครับ วิธีการทำงานของพวก Cleaner นะครับ จะใช้การลาดตระเวนไปในเมืองผ่านทางใต้ดินนะครับ อุโมงค์เอ่ยท่อน้ำเสียที่เชื่อมต่อไปได้หลายจุดของนิวยอร์กครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าสมาชิกส่วนมากของพวก Cleaner นะครับ ก็คือคนทำงานด้านสุขาภิบาลมาก่อน เรื่องเส้นทางพวกนี้นะครับ ก็เลยเป็นของถนัดของพวกเขาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเจอคนสัตว์สิ่งของที่มีแววว่าจะโดนเชื้อมาแน่ๆเนี่ย ก็เผาให้เหี้ยนเลยครับ เมื่อเหล่า Agent Division นะครับ เริ่มออกปฏิบัติการนะครับ เพื่อช่วยพลเมืองแล้วก็รักษาสิ่งที่ยังหลงเหลือรอดอยู่ครับ พวก Cleaner ก็ถือเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆเลยครับ จะมาปล่อยให้แก๊งลัทธิบ้าความสะอาดย่างสดคนไปตามถนนเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ถูกต้องครับ เหล่า Division ในภาคแรกนะครับ ก็เลยวางแผนกันบุกเข้าโจมตีฐานทัพใหญ่ของ Joe Ferro ครับ และถึงการต่อสู้จะเป็นไปอย่างยากเย็นแล้วก็ร้อนแรงแบบว่ามันร้อนจริงๆนะครับ แต่ว่าสุดท้าย Joe Ferro นะครับ ก็โดนฆ่าตุยไปตามระเบียบครับ ส่วนโรงงานนาปาล์มก็โดนบึ้มทิ้งไปด้วย ทำให้พวก Cleaner นะครับ แตกกระเจิงแยกย้ายกันไปครับ แต่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าพวก Cleaner เนี่ยมันยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ แค่รอเวลาจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองฮะ แล้วโอกาสนั้นก็มาถึงครับ เมื่อ Vivian Conley หนึ่งในสมาชิกของ Cleaner นะครับ ได้ก่อสร้าง Cleaner ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าต้องเล่าก่อนนะครับว่าคอนลี่เนี่ยเป็นใคร คือแรกเริ่มเดิมทีนะครับ คอลลี่ก็เป็น agent Division เนี่ยแหละครับ เพราะว่าเธอมีทั้งความสามารถด้านวิศวกรรมเคมี แล้วก็เก่งเรื่องต่อต้านการก่อการร้ายด้วยครับ ถือเป็น Division รุ่นแรกที่ปล่อยออกมาปฏิบัติการเลยนะครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุที่เธอถูกทิ้งเอาไว้ในเขต Dark Zone ครับ ครอบครัวก็ล้มตายนะครับ เพื่อนร่วมงานก็หายหัว นางก็แบบว่าไม่เอาละ ขอลาออกจาก Division แบบไม่เป็นทางการนะครับ แล้วก็ไปเข้าร่วมกับ Joe Ferro เพราะว่าทั้งคู่ไปกันได้ตรงที่ต่างก็อยากแก้แค้น ไอคนที่คิดค้นพิษสีเขียวขึ้นมาเหมือนกันนั่นเองครับ คอลลี่ใช้เวลาสักพักฟื้น Cleaner ขึ้นมาในสภาพอัปเกรดมากกว่าเดิมครับ แล้วเรื่องราวก็มาถึงภาคขยาย Warlord of New York ครับ ที่มันจะมีตัวละครอดีต Agent Division อีกคนออกโรงนะครับ ก็คือ Aaron Keener ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับ ร่วมมือกันทำอะไรเราขอเก็บเนื้อเรื่องส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ไว้ถ้าคุณผู้ฟังอยากฟังจริงๆนะฮะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ Cleaner ที่มีคอลลี่เป็นผู้นำครับ ก็โดน Division ตบอีกรอบ ตอนที่ออกไปหาเชื้อเพลิงที่เรือส่งสินค้านะครับ แล้วคอลลี่ก็พ่ายแพ้ที่นั่น แต่ว่าก่อนตายเนี่ยเธอก็ทิ้งทวนด้วยการระเบิดตัวเองครับ จนเหลือแค่นาฬิกาสมาร์ทวอชไว้ดูต่างหน้า ซึ่ง Agent Division นะครับ ก็เอาไปให้เฟลอนะครับ ตรวจสอบหาที่อยู่ของอารอนคีเนอร์นั่นเอง สถานะของ Cleaner ในตอนนี้นะครับ ก็คือบ้านแตกสาแหลกขาดครับ ไม่มีฐานปฏิบัติการดีๆนะครับ ไม่มีที่มั่นที่คอยผลิตอาวุธให้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแก๊งคนเล่นไฟนี้นะครับ จะกลับเข้ามาในเกมแล้วก็สานต่ออุดมการณ์ของสองผู้นำที่ตายไปแล้วได้ยังไงฮะ เรารู้แค่ว่าตอนนี้นะครับ พวก Cleaner ก็ยังไม่ได้ตกงานแน่นอนนะครับ เพราะว่าถูกรับเชิญครับ ให้ไปเป็นหนึ่งในฝ่ายของเกม XDefiant ที่ตอนนี้ก็ปิดทดสอบช่วง Close Beta ไปแล้วครับ ใครทันได้ไปลองเล่น Cleaner ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกับปืนไฟนะฮะ โอ พี เกินไปหรือเปล่า และนั่นก็คือเรื่องราวย่อๆของฝ่าย Cleaner นะครับ อีกฝ่ายที่เราก็ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ พวกงาดำครับ Black Tusk ซึ่งก็มีคนเรียกร้องอยากให้เราพามาทำความรู้จักกันด้วยนะครับ ได้เลยครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตอนนั้นนะฮะ รบกวนช่วยสนับสนุนช่องทางของ Ubisoft ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมคือท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดของเราแล้วแหละครับ อย่าลืมนะครับ สับตะไคร้ไว้เพื่อติดตามรายการของเราได้อย่างทันสถานการณ์นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนั้น อย่าลืมมารับชมกันได้นะจ๊ะ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ